หวานหอมคาราเมลหวานเข้มครองแคลงอร่อยฟินได้ทุก feel
สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ ขอบคุณ107ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ พ่อหมูยองอ่ะ เออ ตอนจะโรยหยับมาใกล้ๆหน่อยนะพ่อถอยไปจะติดไมโครเวฟแล้ว <laughs> พ่อถอยไปตั้งเยอะ <laughs> พ่อถอยหลังไปเยอะเลย ขยับมาใกล้ๆ
เห็นบอกว่าจะไปเชียงใหม่วันนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมยังไม่ไปอีก